และคนที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตกับเราต่อไป นั่นก็คือ เบลเยียม
โจทย์ที่รับวันนี้ของเบลก็เป็นเพลง Britney Spears ค่ะ เพลง Baby One More Time ค่ะ มันเป็นเพลงเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งแบบรอผู้ชายแบบกลับมาอะไรเงี้ย ก็รีบๆมาบอกฉันทีสิว่าแบบเธอตกลงใจยังไงกับฉันอะไรเงี้ย ถ้าความหมายในการประกวดของครั้งนี้เบลให้ความหมายกับตัวเองก็คือว่าการเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าจากครั้งที่แล้วดาวมาก
วันนี้บุโกะไม่มา โอเคนะ
ค่ะ กำลังใจของเบลจริงๆแล้วจะเป็นพี่บุ๊กโกะมากกว่า จาก week ที่แล้วที่พี่บุ๊กไม่ได้มาใช่ไหมคะ คือเราก็เข้าใจว่าแบบเออพี่บุ๊กแบบมีไปต้องไปทำงาน คือในใจลึกๆของคนเป็นน้องแล้วก็อยากให้แบบพี่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เขามาดู
อะไรกันเนี่ยบริตนีย์สเปียร์วันนี้คุณทำได้ดีมาก มันเป็นเพราะว่าคุณมีกำลังใจหรือเปล่า พี่คุณมาหรือเปล่า บุโกะมาเชียร์อีกแล้ว คุณทำดีมากเลยเนาะเต็มที่เลยอ่ะ แล้วท่าไม้เด็ดก็คือสะพานโค้งแล้วโค้งเล่าอ่ะ จริงๆอ้าวกรรมการว่าไงเอกกี้
รู้สึกว่า เบลเยียม กลับมาดีกว่าเดิมจ้า
นี่ค่ะ
วันนี้มีวันนี้มีท่าหลาย ๆ ท่าที่คิดว่าไม่คิดว่าเบลเยียมจะทำได้อะ
เออ
สะพานโค้งแล้วสะพานโค้งอีกหนูไปฝึกยังไงคะสะพานโค้งบุโกะสอนหรือเปล่า
เออ
บังคับ
อ๋อเหรอ โปรบังคับเออ
คือวีคนี้ต้องบอกว่าเก่งมากแล้วก็ด้วย character ของเบลเยียมเนี่ยมีความเปรี้ยวมีความซนมีความซ่าแล้วมันลงตัวและที่สำคัญตอนนี้หุ่นเท่าบริตนี่เลยอะ ถ้าไม่พูดถึงหน้านะ
บิทนี่กับบิทนี่นะครับ เจอเบลนี่เข้าไปเลยเอ้ย
เอ้ย
มันดูเซ็กซี่อะฮะ เซ็กซี่แล้วก็ ฟ้าหลังฝนนะนะ เมื่อ week ที่แล้วเรารู้สึก down ๆลงหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
รอบนี้เราโอเคแล้ว ดูท่าทางคงจะแบบฝึกซ้อมหนัก
อืม
แน่ๆเลยเพราะไอการลงไปสะพานโค้งเนี่ยนะ
โอ้โห
เราก็สะพานเบลเยียมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะนะ ถ้าอย่างนี้ก็
ความเยี่ยม
เออมันก็ต้องนิดนึงนะมันต้องซ้อมหนักๆ
นี่แข็งแกร่งเลยอ่ะ
week นี้คุณกลับมาแล้วจริงๆ
เบลเป็นไงคะ
ก็จริงๆถ้าถ้าเอาในเรื่องเทคนิคนะคะอย่างที่บอกเรื่องเรื่องของความยืดหยุ่นของร่างกายเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย เพราะว่าสะพานโค้งก็ต้องใช้ความแข็งแรงพวกกี้มีท่าแรกที่แบบต้องต้องขึ้นจากสะพานโค้งด้วย ซึ่งมันต้องต้องแข็งแรงพอสมควรนะคะ ก็จะมีสะดุดตอนม้วนหลัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จังหวะจบนิดเดียวที่มันเหมือนแบบว่าดูแล้วมันนิดนึง
มาดูคะแนนจากคณะกรรมการทั้งสามท่านค่ะเริ่มจากเอกกี้ค่ะ
เจ็ดครับ
เอาไปเบลนี่เจ็ดครับ
เจ็ดค่ะ
เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้คณะกรรมการทั้งสามท่านให้คะแนนเต้นของเบลเยียมอยู่ที่เจ็ดคะแนนค่ะ ต้องไปลุ้นน้ำหนักตัวแล้วเราว่าลดไปเท่าไหร่เบลเยียมเชิญค่ะ เบลเยียมน้ำหนักก่อนหน้านี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด กิโลกรัมน้ำหนักปัจจุบันคือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด กิโลลดไป หนึ่งจุดเก้า กิโลคิดเป็น สองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คะแนนรวมเบลเยียมตอนนี้อยู่ที่ เก้าจุดสามแปด คะแนนมาเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ